สวัสดีค่ะนักเรียนอธิบายใบงานชั้นป .2/2 นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 กรกฎาคม 2564 นะคะ เรามาเริ่มวิชาแรกกันเลยค่ะ วิชาภาษาไทย ให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือแบบฝึกหัดที่ครูจะแจกให้ในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็หนังสือภาษาพาทีวรรณคดีลำนำนะคะวันอาทิตย์นี้ครูจะแจกให้ไป ให้นักเรียน ทำลงในทักษะภาษาหน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 9 นะคะ อ่านเรื่องน้ำใส นะคะ จากหนังสือภาษาพาทีบทที่ 1 นะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ต่อไป คณิตศาสตร์นะคะจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะคะจำนวนคู่ นักเรียนลอง นำ ดินสอสีก็ได้ค่ะ มาจับเข้าคู่กันจำนวน 9 ถ้ามันเหลือเศษมันคือจำนวนคี่นะคะ ถ้ามันเข้าคู่กันพอดีเป๊ะ มันก็จะเป็นจำนวนคู่นะคะ ลองมาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นภาพมันจะดูง่ายกว่า นักเรียนมาดูผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อถ้าจับคู่กัน 2 2 2 2เนี่ยค่ะ มันก็จะเข้าคู่กันพอดี อันนี้ก็คือจำนวนคู่นะคะ นักเรียนเขียนใต้ภาพเลยว่าจำนวนคู่ ข้อ 2 แมลงทับสีเขียวนะคะ จับคู่กันปั๊บเหลือเศษ1เห็นไหมคะ มันก็คือจำนวนคี่แบบนี้ค่ะ มันมี 6 ข้อนะคะ นักเรียนลองทำดูนะ ต่อไปมาดูใบงานวิชาสังคมศึกษา มารยาทในการยืน มารยาทในการยืนนะคะ ปฏิบัติแตกต่างกันดังนี้นะคะ ถ้าเราเป็นเด็กนะคะ ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ยืนยังไง ยืนตรง เท้าชิด ก้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ที่ระดับเอวอย่างเงี้ยนะคะ ดูในภาพเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ในกรณีที่เราได้ยินเพลงชาติ เพลงชาติทำยังไง ให้ยืนตรง ทำความเคารพ มือแนบลำตัวแบบนี้ค่ะ เราจะได้ยินวันละ2เวลาใช่ไหมคะ 8 โมงเช้ากับ 6 โมงเย็น 18 นาฬิกา ยืนต่อแถวตามลำดับก่อนหลัง คือเข้าคิวนั่นเองนะคะ เช่นต่อแถวทำอะไรคะ ตอนกลางวัน ต่อแถวรับจานข้าว ต่อแถวซื้ออาหาร ต่อแถวเข้าห้องน้ำ ต่อแถว เข้าไปซื้อขนมในห้องสหกรณ์แบบนี้ค่ะ มันจะดูเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนักเรียนนำใบความรู้เมื่อกี้นี้นะคะ มาเติมลงในช่องแต่ละช่องนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปประวัติศาสตร์ อันนี้ก็คือใบความรู้เช่นกัน ดูนะคะ ประโยชน์ของการ กิจกรรม ความสำคัญในวันต่างๆ ในปฏิทินของนักเรียนนะคะ ประโยชน์ วันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แบบนี้ค่ะ มีอย่างละ3ข้อ3ข้อนะคะ นักเรียนดูเสร็จแล้ว นักเรียนอ่านให้เข้าใจแล้วนำมาเติมที่ ใบงานใบนี้นะคะ ตรงช่องว่าง ที่ครูแบ่งไว้ให้เติมนะคะ พอเสร็จแล้วนักเรียนระบายสีให้สวยงาม พวกนี้มีคะแนนหมดเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนต่อไปวิชาศิลปะค่ะ ศิลปะครูก็จะกำหนดให้ภาพสามเหลี่ยมนะคะ1ภาพนักเรียนลองต่อสิต่อว่ามันจะเป็นภาพอะไรต่อ อย่างเช่นภาพอะไรดีคะ ต่อไปเสร็จปั๊บ เป็นภาพบ้านแบบนี้ค่ะ นักเรียนก็เขียนไปว่าบออานอบานไม่โทบ้านใต้ภาพแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเนี่ยค่ะ หรือจะเป็นภาพอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต่อไป วิทยาศาสตร์ค่ะ วิทยาศาสตร์ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต อันนี้ดูภาพแล้วนักเรียนโยงเส้นจับคู่เลยจับโยงเส้นมาใส่โยงเส้นเลยนะคะ อันไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิต อันไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิต อันนี้ดูง่ายมากเลยนะคะ ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษให้นักเรียนทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่2และหน้าที่3นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย